มีรักครั้งใหม่ แถมเข้ากันได้ดีกับลูก โอ๋ ภัคจีราเผยโมเมนต์น่ารัก แฟนๆหลุดโฟกัสที่คนข้างหลัง เรียกได้ว่าเป็นที่จับตามองของชาวเน็ตเป็นอย่างมากสำหรับนักแสดงและพิธีกรสาวอย่างโอ๋ ภัคจีรา หลังจากที่เลิกรากับอดีตสามีอย่างเฟี๊ยต มธุกร แต่ก็ทำเอาแฟนๆจับตามอง เพราะว่าสาวโอ๋ได้ควงแขนหนุ่มรุ่นน้องอย่างหนุ่มเบียร์เที่ยวกับกลุ่มเพื่อนสนิทหรือไปงานต่างๆ และเจ้าตัวได้ออกมาเผยว่ากำลังศึกษาดูใจกับหนุ่มเบียร์ แต่ล่าสุดสาวโอ๋ได้โพสต์ภาพผ่านทาง IG ส่วนตัว เผยโมเมนต์ครอบครัวสุดอบอุ่น โดยมีอดีตสามีอย่างเฟี๊ยต มธุกรอยู่ในเฟรมด้วย เป็นภาพพ่อแม่และลูก ถึงสถานะจะเปลี่ยน แต่ยังคงมีความเป็นพ่อและแม่ยังคงอยู่เหมือนเดิม